ถ้าให้คอตอนเช้ากายอแจกบ้าน,นาก็ยกมือสาธุแลกตัง้งน้โมสามจบแล้วก็นึกถึความเคารพก็ต้องการผลอะไรวันนี้เว่าเตื่นเช้าก็ยกมือกราบราชนารสิก่อนตั้งใจใงินกะตานใจท้าขายให้มีเมตตามหายมแล้วก็ว่าไปเทุกอย่างบารมีพระเจ้ายมอมช่วยได้ถ้าไมตตานิสัยถ้าทําอย่างนี้ทุกวันทุกคนมีพุทธานุต,ติประจําใจเสมอ ถ้าเวลาจะตายลงไปปั๊บภาพพระจะปรากฏเบื้องหน้าอันดับแรกจิตอาจจะเห็นภาพที่คอก่อนทั้งท่านได้หลับตางั้นงั้นหน้าอยู่ไม่มองเห็นเหตุใครเห็นภาพพระที่คอต่อไปพระก็จะกลายเป็นพระสงฆ <c oughs> ์เป็นพระพุทธก่อนก็ได้ถ้กลายเป็นพระสงฆ์ในม่ค้าถ้าเราตายในขณะนั้นอารมณ์เรายัางทาเราก็ไปสวรรค์ <c oughs> แค่ยังต่ำก่อนในเมื่อไปถึงสวรรค์อาศัยที่กําลังใจพวกเราตั้งใจไว้เพื่อนอิพพานในสมัยที่เป็นมนุษย์ก็จะต้องไปต่อบุญบาร,รมีที่นั่นเป็นของไม่ยาก